สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel และคลิปนี้นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของผู้ที่มีลัคนามิถุนหรือว่าราศีมิถุนนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเนาะชาวมิถุนเราก็มาดูตำแหน่งดวงดาวในช่วงปักนี้ก่อนนะคะ สำหรับจุดโฟกัสของคุณค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็จะเป็นการชุมนุมการรวมตัวกันของกลุ่มดาวในราศีกุมนะคะ ในภพสุภะที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความสุขความสมหวัง การเดินทางไกล ชื่อเสียงความสำเร็จเอาล่ะอย่างไรก็ตามมันจะมีจุดเสียหายอยู่เล็กน้อยนะคะ นั่นก็คือดาวพุธ ดาวประจำตัวของคุณ ก็กำลังโคจรพักองศาพอดี ก็อาจจะทำให้ในช่วงนี้นะคะ ชาวมิถุนจะมีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ทันใจอยู่บ้าง การตกลงการเจรจาในเรื่องนั้นนี้ ก็ดูเหมือนว่าจะช้าลงไป หรือก็อาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละค่ะชาวมิถุนที่อยู่ๆจะรู้สึกขี้เกียจรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกว่าไม่อยากจะทำอะไรเหมือนเก่า แต่ว่าโดยภาพใหญ่แล้วนะคะ แม่หมอมองว่ายังไม่ได้เสียหายอะไร ตรงนี้คุณอย่าเพิ่งกังวลใจนะคะ เพราะว่าชาวมิถุนคุณจะมีดาวอีกหลายดวงเลยค่ะที่โคจรหนุนชะตาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระราหูค่ะ ที่ยังตั้งมั่นโคจรเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระราหูก็เรียกว่าจะยังช่วยเสริมส่งเกี่ยวกับเครดิตชื่อเสียง ทำให้คุณจะใหญ่โตกว้างขวาง ส่วนดาวศุกร์นะคะ ก็จะโคจรเป็นอุจจาวิลาส ตรีโกณไปถึงดาวพฤหัสบดีในราศีธาตุลม ดาวคู่นี้นะคะ ก็ถือว่าจะช่วยเสริมเกณฑ์ทั้งในเรื่องการงานและการเงินนะคะ ทำให้คุณมักจะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ จะได้เงินพิเศษเงินเสริม ไหนจะมีดาวอาทิตย์อีกหนึ่งดวงนะคะ ชาวมิถุนที่จะโคจรอยู่ในราศีกุม ดาวอาทิตย์จะโคจรได้คู่ธาตุคู่มิตรคู่สมพลกับดาวศุภเคราะห์ ก็ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้เดินทางไกล อาจจะได้ไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณนะคะ จะได้พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น ดีขึ้น สบายขึ้น สำเร็จง่ายขึ้นกันนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ปรากฏว่าดาวเสาร์ก็ได้ย้ายเข้าสู่เรือนการงานของชาวมิถุนในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ นี่ก็แปลว่าจากนี้ต่อไปนะคะ เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังนะคะ จะต้องรอบคอบ จะต้องมีสติเกี่ยวกับการทำงานการประกอบสัมมาอาชีพให้มากขึ้น เพราะว่า สอง ปีครึ่งจากนี้ไปนะคะ ถือว่าภาระการงานคุณจะหนักขึ้น เหนื่อยขึ้น มีความเครียดมากขึ้นนั่นเองนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์และก็ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในมุมดีๆนะคะ ก็แปลว่าดาวอังคารจะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวนะคะ หลายคนก็จะดวงดีมีโชคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ ทางไกลต่างประเทศ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ปรากฏว่าดาวอังคารจะไปเจอกับดาวคู่ศัตรู และตรงนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของคำพูดคำจาการสื่อสาร และก็ข้อขัดแย้งกับคนรอบตัวรวมไปถึงนะคะ ชาวมิถุนเองก็จะต้องระวังที่จะมีคนเข้ามาใส่ร้าย มานินทา พูดถึงคุณในทางไม่ดีด้วยนะคะ ดวงการงาน เราก็มาเจาะลึกในเรื่องการงานก่อนนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เองก็เพิ่งจะย้ายเข้าสู่เรือนการงานของชาวมิถุนแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะดาวเสาร์เป็นตัวแทนของความรับผิดชอบ การแบกภาระนะคะ เมื่อเข้าไปอยู่ในตำแหน่งการงานจะเข้าไปเจอกับดาวพระเกตุค่ะในช่วงนี้ นั่นก็แปลว่าชาวมิถุนมีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญ ใครที่ทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่าเจ้านายอาจจะเรียกคุณเข้าไปคุยนะคะ เพื่อมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าตำแหน่งใหม่ที่มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้น เครียดขึ้น แต่แม่หมอก็อยากให้คุณคิดซะนะคะว่าตำแหน่งที่รับมานั้นมันจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณในระยะยาวสำหรับผลดีของดาวเสาร์ในเรือนการงานนะคะ ก็ย่อมจะหมายถึงการสร้างรากฐานในชีวิต เหนื่อยวันนี้จะสบายวันหน้าแน่นอนนะคะ และด้วยความที่ตอนนี้ค่ะดาวพุธดาวประจำตัวของคุณจะโคจรอยู่ในภพสุภะร่วมกับดาวพระราหูและดาวศุกร์ตรงนี้แม่หมอมองว่านะคะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับทางไกลต่างประเทศภาษาออนไลน์รวมไปถึงเทคโนโลยีจะเป็นช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะใครทำธุรกิจนำเข้าส่งออกขายของออนไลน์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ปากหลังนี้นะคะก็ถือว่าพลังงานของดาวศุกร์กับราหูจะช่วยผลักดันให้คุณเป็นที่รู้จักมากขึ้นใครที่วางแผนจะขยายกิจการไปเปิดสาขาเพิ่มนะคะก็เป็นโอกาสที่ดีเช่นกันแต่มันก็มีข้อควรระวังค่ะเพราะว่าเมื่อเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ดาวอังคารนะคะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมจะไปเจอกับดาวอาทิตย์และราหู ยังไงตรงนี้แม่หมอขอให้คุณระวังเรื่องของเอกสารสัญญาหรือกฎระเบียบข้อบังคับให้ดีนะคะ บางทีงานที่เราทำมันกำลังรุ่งรุ่งอยู่ ก็อาจจะสะดุดได้เพราะความใจร้อน หรือการที่เรามองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไป ท่านใดที่จะเซ็นสัญญาในช่วงปลายเดือน แม่หมอแนะนำว่าอ่านให้ละเอียดทุกบรรทัดก่อนที่จะเซ็นกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ดวงการเงิน เราก็มาต่อกันที่เรื่องของปากท้องเรื่องของเงินทองค่ะชาวมิถุน สำหรับครึ่งเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าการเงินการใช้จ่ายของคุณนั้นจะคล่องตัวมากค่ะ ถ้าถามว่าทำไมแม่หมอถึงมั่นใจแบบนั้น ก็เป็นเพราะว่าดาวศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ จะโคจรเป็นอุจจาวิลาสนะคะ โคจรสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีนะคะ ตรงนี้แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ หรือก็มักจะมีโชคลาภที่ไม่คาดฝันเข้ามาให้รับบ่อยขึ้น ใครที่ค้าขายนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าจะค้าขายดีขึ้นผิดหูผิดตา ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อง่าย คุณเองก็จะปิดการขายได้ง่ายขึ้น หรือถ้าหากคุณนั้นเป็นนักลงทุนเป็นนักเสี่ยงโชคนะคะ ครึ่งเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเซนส์ของคุณจะแรงเป็นพิเศษ ดาวพฤหัสที่ทับตัวอยู่นะคะ ก็ถือว่าจะเป็นดวงดาวที่ช่วยดลบันดาลใจ ให้คุณซื้อเลขถูก หรือลงทุนในตัวที่ถูกต้อง ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ยังไงมองหาเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้ไปไหว้มานะคะ หรืออาจจะใช้เลขบ้าน เลขที่ทำงาน เป็นเลขมงคลดูนะคะแต่ทีนี้ค่ะ สำหรับดาวศุกร์เมื่อเจอกับราหู ตรงนี้แปลว่าเราจะต้องระวังการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเอง คือพอได้เงินมาปุ๊บนะ มันก็จะมีอารมณ์มีความรู้สึก อยากจะไปซื้อของที่อยากได้แบบทันที ยังไงคุณก็ต้องเบรกตัวเองห้ามตัวเองนิดนึงนะคะ แบ่งเก็บแบ่งออมไว้บ้าง เพื่ออนาคตที่เรายังไม่รู้ล่วงหน้านะคะ ดวงความรักก็ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาเกิดนะคะ สัมพันธ์กับดาวศุกร์ที่โคจรเป็นสุภะ ตรงนี้ก็ถือว่านะคะ คู่ดาวนี้จะหนุนให้คุณดูดีมีสง่าราศี มีเสน่ห์ดึงดูดคนดีๆเข้ามา สำหรับความสัมพันธ์ของชาวมิถุนในช่วงนี้ก็จะโดดเด่นนะคะ สำหรับการที่คุณจะได้เจอกับคนอยู่ไกลหรือชาวต่างชาติต่างภาษาบางคนนะคะ ก็จะได้เจอคนผ่านโลกออนไลน์ ในแอปหาคู่ หรืออาจจะเจอกันตอนไปเที่ยวไปวัดไปทำบุญ สำหรับคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ถือว่าจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี มีความเป็นผู้ใหญ่พึ่งพาได้นะคะ แต่อาจจะคุยกันน้อยหน่อย เพราะเขางานเยอะนะคะ ท่านที่มีคู่มีแฟนค่ะ สำหรับคนที่มีเจ้าของแล้ว ช่วงนี้ความรักก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่เกื้อหนุนกันดี คู่ของคุณช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าจะอยู่ในช่วงขาขึ้น กำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ หรืออาจจะมีข่าวดีในเรื่องงานในเรื่องตำแหน่ง แล้วมันจะส่งผลดีต่อครอบครัวด้วยนะคะเอาล่ะในช่วงปลายเดือนนะคะ เมื่อดาวอังคารย้ายราศี ช่วงนั้นชาวมิถุนกับแฟนก็จะต้องระวังคำพูดนะคะ ที่จะกระทบกระทั่งกัน ยังไงใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆพูดอย่าใช้อารมณ์นำทาง แล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะคะ ดวงสุขภาพ เอาล่ะ สุขภาพก็ถือว่าจะเป็นเรื่องสำคัญของคุณนะคะ เมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่เรือนการงานเข้าไปอยู่ในราศีมีน โรคยอดฮิตที่ถือว่าจะตามมาก็คือความเครียดที่ไหลลงสู่กระเพาะนะคะ บางท่านก็จะมีอาการปวดหลังปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะ หรือจะแสบตาปวดกระบอกตาก็ได้ เนื่องเพราะว่าคุณจะต้องแบกรับภาระการงานที่เยอะขึ้นนะคะ หลายคนก็เหนื่อยกับการทำงานจนร่างกายอาจจะอ่อนล้าอ่อนเพลียได้นะคะ สรุปนะคะ ชาวมิถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนาะก็น่าจะเป็นจังหวะที่คุณกำลังจะได้ยกระดับชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น เนื่องเพราะว่าดาวหลายดวงก็จะไปชุมนุมไปรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จ การงานก็อาจจะเหนื่อยขึ้น มีความรับผิดชอบที่หนักขึ้น แต่ก็ถือว่าจะมีความก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรือง ส่วนในเรื่องการเงินนะคะ ก็ถือว่าจะไหลมาเทมา มีความคล่องตัว มีโชค มีลาภกันอีกต่างหากนะคะ เอาละค่ะ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะ หรือจะช่วยพิมพ์คอมเมนต์เนาะใต้คลิปนี้ว่า มิถุนเงินเข้าโชคเข้าไม่ขาดสาย เพื่อเป็นการน้อมรับพลังงานดีๆในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ เอาล่ะแม่หมอขอให้ชาวมิถุนนะคะ ขอให้คุณโชคดี มีความสุขสมหวัง รวยรวยเฮงเฮง ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ